สวัสดีค่ะทุกคน เล่นดนตรีอะไรบ้างหรือคะพูดถึงในอดีตละกันนะคะ ในอดีตก็เล่นอูคูเลเล่กีตาร์ค่ะเคยเล่นเมโลเดียนด้วยที่มันเป็นเปล่าๆแล้วก็กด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 อย่างเงี้ย ตอนประถมกับมต้นนะคะ เขาจะบังคับเรียนดนตรี ทุกคนจะต้องเล่นเครื่องดนตรีได้อย่างน้อยคนละหนึ่งชนิด ทีนี้ไข่ก็เลือกเรียนกีตาร์ค่ะทุกคน เป็น power chord ด้วยนะเจ๋งไหมทุกคน แล้วก็อูคูเลเล่ไข่เล่นมาตั้งแต่ม.1 แล้วค่ะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ก็คือลืมไปแล้วนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้จับมานานมากแล้ว แต่ถ้าถามว่าตอนนี้จำได้ไหมก็คือจำไม่ได้ แล้ว power chord คือแบบ แล้วตอนนั้นคือห้องไข่อะดันเลือกเพลงยากด้วย แล้วครูที่สอนเนี่ยเขาก็เหมือนแบบว่าเห็นว่าเออห้องนี้เก่งเอาเลยเพลงนี้เลย แต่คือมันเป็นเพลงที่ยากไงทุกคน แล้วก็แบบเอาเลยเพลงนี้เลยเพลงนี้เลย นั่นแหละพอเวลาเรียนเท่านั้นแหละในเรื่องต้องเรียน power chord พี่เล่นคีย์บอร์ดนะหลังๆ เล่นแต่เมาส์อะ <laughs> ใครไม่ชอบกินผักหรือชอบกินสลัดไหม ถ้าสลัดเป็นผลไม้ก็ได้อยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นสลัดผักก็ต้องดูว่ามันเป็นผักชนิดไหนค่ะ